ทำความรู้จักกับตากุ้งยิง ตากุ้งยิงคือการอักเสบของต่อมไขมัน หรือต่อมเหงื่อบริเวณเปลือกตา โดยปกติแล้วตาของคนเราจะมีต่อมไขมันและต่อมเหงื่ออยู่มากมาย บริเวณใต้ผิวหนังที่เปลือกตา ซึ่งสามารถระบายไขมันออกมาโดยผ่านรูระบายเล็กๆ ใกล้ขนตา แต่หากมีอะไรมาอุดตันเช่นฝุ่นละออง จะทำให้ไขมันที่ผลิตออกมาไม่สามารถระบายได้ ทำให้เกิดการอุดตัน และหากมีเชื้อโรคเข้าไปก็จะทำให้เกิดการอักเสบเป็นหนอง
ตากุ้งยิงแบ่งออกได้ 2 ชนิดดังนี้ค่ะ
ระยะที่ 1 ระยะเฉียบพลันชนิดหัวผุดนอก เป็นการอักเสบที่ขนตา จะเกิดการอักเสบของต่อมเหงื่อบริเวณผิวหนังตรงโคนขนตา กุ้งยิงชนิดนี้จะขึ้นอยู่บริเวณผิวเปลือกตา ทำให้สามารถสังเกตเห็นก้อนหัวหนองได้ชัด ระยะที่ 2 ชนิดหัวหลบใน เป็นการอักเสบที่ต่อมไขมันที่เปลือกตา จะเกิดการอักเสบของต่อมไขมันซึ่งอยู่ในชั้นลึกของเปลือกตา ใกล้ๆเยื่อบุเปลือกตา หัวฝีจะหลบซ่อนอยู่ด้านในของเปลือกตา เมื่อใช้นิ้วคลำกดดูจะพบจุดแข็งและมีอาการเจ็บ
การรักษาตากุ้งยิงในกรณีที่ไม่ต้องเจาะกุ้งยิง
1. ปิดตาไว้ให้แน่นประมาณ 6 ชั่วโมง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการเลือดออก 2. หากมีอาการปวด สามารถรับประทานยาแก้ปวดครั้งละ 1-2 เม็ด ทุกๆ 4-6 ชั่วโมง 3. สิ่งที่สำคัญที่สุดคือห้ามขยี้ตาโดยเด็ดขาด
การป้องกันอาการกุ้งยิงมีดังนี้
1. ควรดูแลความสะอาดของร่างกาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณใบหน้าและเส้นผม 2. ล้างมือให้สะอาดบ่อยๆ อย่าใช้มือที่สกปรกขยี้ตาและสัมผัสบริเวณรอบดวงตา 3. ล้างเครื่องสำอางโดยเฉพาะบริเวณรอบๆดวงตาให้สะอาดทุกวัน
ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรู้เกี่ยวกับตากุ้งยิง ถ้าหากถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ